เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินกับพ่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าตอนเช้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นสร้างแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อและลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความทรงจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตดีขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าซึ้งใจ แน่นอนนี่คือตัวอย่างเรื่องราวภาษาไทยสำหรับที่คุณสามารถใช้สำหรับการบรรยายเสียงตามคำขอของคุณ เช้าวันนั้นอากาศเย็นชื้นหมอกลอยคลออยู่เหนือพื้นดิน ผืนหญ้ายังเต็มไปด้วยละอองน้ำค้าง พ่อเดินอยู่ข้างหน้าฉัน ก้าวช้าแต่มั่นคง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ฉันสูดอากาศเข้าปอดเต็มๆ กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นแทรกเข้ามา ทุกอย่างดูสงบแต่ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ร่างกายของฉันเริ่มสั่นอย่างไม่ทราบสาเหตุ สายลมพัดผ่านใบหน้าทำให้ขนลุก พ่อหันมามองฉัน รอยยิ้มของเขาดูธรรมดาแต่ดวงตากลับเงียบสงัด เราสองคนเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ใบไม้กระซิบเสียงเหมือนคนพูดเบาๆ เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันเห็นเงาเคลื่อนไหวในหมอก เหมือนใครบางคนซ่อนอยู่ หัวใจฉันหยุดชั่วขณะ พ่อก้าวช้าลง มือของฉันเริ่มเย็นเฉียบ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนจนเกินไป ฉันเงยหน้าขึ้นมองไปที่พ่อ เขาไม่พูดอะไร แต่ใบหน้าและท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความหนักใจ ฉันพยายามเรียกเขาแต่เสียงในลำคอแห้งผาก หมอกหนาขึ้นจนเกือบมองไม่เห็นทางข้างหน้า ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน และบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้เรา ฉันต้องการถามแต่คำพูดติดอยู่ในคอ ร่างกายของฉันแข็งเทื่อ ทุกก้าวที่เดินต่อไปทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ฉันเห็นเงาคนชัดขึ้น เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนธรรมชาติ มันยืนนิ่งแต่เต็มไปด้วยความคุกคาม พ่อหยุดเดิน ฉันรู้สึกถึงความเย็นและความว่างเปล่า ฉันพยายามก้าวต่อไป แต่เท้าของฉันเหมือนติดกับพื้น ทุกอย่างรอบตัวเริ่มผิดปกติ ใบไม้สั่นราวกับถูกลมพัดแรง แต่ไม่มีลมพัดเลย เสียงหัวใจของฉันดังก้องไปทั่ว ฉันเห็นสิ่งนั้นชัดเจนมากขึ้น มันเหมือนมีดวงตาหลายคู่จ้องมองฉัน ร่างกายของฉันเริ่มสั่นอย่างแรง พ่อยังคงยืนนิ่ง และฉันรู้ว่าเช้าวันนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อส่วนต่อไปจนถึงจุดช็อกหรือจุดพลิกของเรื่อง เพื่อให้เหมาะสำหรับวิดีโอนาที และทำให้เสียงบรรยายเต็มอารมณ์โด คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไหม ได้เลยนี่คือการต่อเรื่องให้ครบความยาวอย่างน้อยตัวอักษรสำหรับการบรรยายเสียง โดยคงโทนชวนลุ้นสร้างและให้รายละเอียดทางประสาทสัมผัสอย่างชัดเจน พร้อมเว้นบรรทัดระหว่างประโยคให้เหมาะสำหรับ ฉันยืนนิ่งอยู่กับที่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก หมอกหนาปกคลุมรอบตัว และเสียงใบไม้กระทบกันเป็นจังหวะเหมือนกระซิบ พ่อหันหน้ามามองฉันอีกครั้ง สายตาของเขาไม่เหมือนเดิม มีความกังวลบางอย่างซ่อนอยู่ รอยยิ้มของเขาหายไป และแทนที่ด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง ฉันก้าวขาไปข้างหน้า แต่ทุกก้าวเหมือนย่ำอยู่บนผิวดินเหนียวเหนอะ เท้าของฉันติดกับพื้น ฉันรู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างจับไว้ รอบตัวฉันเริ่มผิดปกติ หมอกเริ่มข้นขึ้น เสียงของป่ารอบตัวชัดเจนจนทำให้ฉันเวียนหัว เสียงนกร้องแต่ละตัวเหมือนตะโกนเรียก แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ฉันได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้ง กลิ่นเหมือนโลหะผสมกับดินเปียก ทำให้จมูกของฉันแสบขึ้น รสชาติแปลกประหลาดในปาก เหมือนรสเหล็กและความชื้นรวมกัน ฉันเห็นเงาที่ไม่ควรมีอยู่ มันสูงใหญ่ ยืนอยู่ตรงทางเดินของเรา ไม่มีร่างกายที่ชัดเจน แต่ฉันรู้ว่ามันกำลังจ้องมองฉันอยู่ พ่อยังยืนนิ่ง มือของเขาสัมผัสไม้เท้าเบาๆ เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิด ฉันพยายามถามเขา แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ คำพูดไม่สามารถออกมาได้ หมอกเริ่มเคลื่อนตัวรอบตัวฉัน เหมือนกำลังรัดรอบร่างกาย ใบไม้สั่นสะท้านราวกับมีลมแรง แต่ความจริงไม่มีลมพัดเลย ทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มเปลี่ยนไป เงานั้นขยับ แต่ไม่ใช่การก้าวเดิน มันเหมือนปรากฏตัวช้าๆ และทุกครั้งที่มันขยับ หัวใจของฉันเหมือนหยุดเต้น ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าของฉันเหมือนถูกยึดติดกับพื้น ความเย็นแทรกเข้าไปในกระดูก มือของฉันเริ่มสั่นไม่หยุด พ่อพูดเสียงเบา แต่ทุกคำฟังเหมือนสะท้อนในหัว อย่ากลัว จงมองมันตรงหน้า ฉันไม่เข้าใจ แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ เงานั้นเริ่มปรากฏชัดขึ้น เหมือนเงาแห่งความมืดที่ไม่มีขอบเขต ดวงตาของมันหลบซ่อนอยู่ในหมอก แต่ฉันรู้ว่ามันกำลังมองฉันทุกวินาที และทุกความเคลื่อนไหวของฉันอยู่ในสายตาของมัน ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่ลมหายใจเหมือนติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนืดขึ้น ฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองก้องดังกว่าปกติ มันเต้นเร็วและแรงจนเจ็บหน้าอก พ่อก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาจับแขนฉันเบาๆ ความอบอุ่นของเขาเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันไม่ล้มลง แต่ร่างกายของฉันยังแข็งทื่อ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง และเวลาเหมือนเดินช้าลง หมอกเคลื่อนตัวเร็วขึ้น และเงานั้นเริ่มเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ฉันเห็นรูปร่างบางส่วน เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ผิดธรรมชาติ มันสูงใหญ่กว่าฉัน และเงยหน้ามองฉันอย่างช้าๆ ฉันพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่พื้นดินเหมือนเปลี่ยนรูป เท้าของฉันจมลงไปในความชื้นของดิน ใบไม้รอบตัวสั่นสะเทือนเหมือนมีแรงดึงดูด ฉันรู้สึกเหมือนโลกกำลังบิดเบี้ยว เสียงแปลกประหลาดเริ่มก้องในหัว เหมือนเสียงกระซิบหลายเสียงผสมกัน ฉันได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ร่างกายของฉันสั่นเกร็ง และฉันไม่สามารถขยับได้ พ่อหันมามองฉันอีกครั้ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง เขากระซิบว่า จงมองมัน อย่าเผลอหลับตา ฉันพยายามทำตาม แต่ดวงตาของฉันเริ่มพร่า และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุน เงานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนกำลังทดสอบขอบเขตของฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังก้องไปทั่ว ทุกลมหายใจของฉันสั่นสะเทือน และฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกเข้าไปในกระดูก หมอกหนาปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นพ่ออีกต่อไป เสียงรอบตัวฉันเงียบงัน และสิ่งเดียวที่ฉันได้ยินคือเสียงหัวใจตัวเอง ดวงตาของฉันพยายามจับเงานั้นให้ชัด แต่ทุกครั้งที่ฉันมองมันเหมือนเคลื่อนออกไปอีก ฉันพยายามก้าวต่อไป แต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงฉันไว้ ร่างกายของฉันเริ่มหมดแรง และฉันรู้ว่าเช้าวันนี้จะไม่เหมือนเช้าวันใดอีกต่อไป ทุกสิ่งเริ่มค่อยๆชัดขึ้น เงานั้นสูงใหญ่เหนือฉัน และฉันเห็นดวงตาของมันมองตรงมาที่ฉัน ความหวาดกลัวแทรกเข้ามาเต็มหัวใจ ฉันไม่สามารถขยับหรือเรียกพ่อได้ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นไหว ฉันได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบา และรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างเข้ามาใกล้ หมอกหนาเริ่มกระจายออก แต่เงานั้นยังอยู่ตรงหน้า ฉันสามารถเห็นรอยยิ้มของมัน รอยยิ้มที่ไม่ใช่มนุษย์ และดวงตาที่ว่างเปล่า ฉันรู้สึกถึงความเย็นจับกระดูก และลมหายใจของตัวเองสั่นเกร็ง พ่อยืนข้างฉัน แต่ตอนนี้ฉันแทบไม่รู้สึกถึงร่างของเขา ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เสียงธรรมชาติหายไป เหลือเพียงความเงียบและความมืด ฉันพยายามก้าวต่อไป แต่แรงดึงของสิ่งนั้นเข้มขึ้น หมอกและความมืดรอบตัวรวมกัน ฉันมองไปยังพ่อ แต่เขาเพียงยืนนิ่ง และใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจบางอย่าง ฉันรู้ว่าเหตุการณ์เช้านี้จะเปลี่ยนชีวิตของฉันตลอดไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อส่วนนี้ให้ยาวจนถึงตัวอักษร พร้อมสร้างคอลิมแอร์ช็อกกอสุดสะพรึงและบทสรุปที่ทรงพลังสำหรับวิดีโอยาวนาที คุณต้องการให้ฉันทำต่อจนจบเรื่องเลยไหม ได้เลยนี่คือตอนจบ บทสรุปของเรื่องแบบที่สง่างามและสร้างความประทับใจสำหรับการบรรยายเสียง โดยยังคงโทนลุ้นและสะท้อนอารมณ์ ฉันยืนนิ่ง หัวใจยังเต้นแรง แต่แรงดึงและความมืดเริ่มค่อยๆจางลง หมอกบางๆลอยไปตามสายลม และเงานั้นค่อยๆละลายหายไปกับเช้าวัน พ่อจับมือฉันแน่น ความอบอุ่นและความมั่นคงกลับเข้ามา สายตาของเขาส่งผ่านความเข้าใจ และฉันรู้สึกถึงความปลอดภัย ราวกับโลกกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เราสองคนก้าวเดินต่อไปช้าๆ ผ่านต้นไม้และผืนหญ้าที่เปียกน้ำค้าง ทุกเสียงกลับมาชัดเจนอีกครั้ง นกเริ่มร้องและลมพัดเบาๆ โลกเหมือนต้อนรับเช้าวันใหม่ ฉันหันไปมองพ่อ และเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของเขา ฉันรู้สึกถึงความรักและความผูกพัน เหมือนเช้าวันนั้นสอนฉันให้เห็นคุณค่าของเวลา และความสำคัญขององค์การอยู่กับคนที่รัก เราหยุดยืนอยู่บนเนินสูง มองแสงแรกของวันสาดส่องผืนป่า ฉันรู้สึกถึงความสงบที่แทรกอยู่ในหัวใจ และเข้าใจว่าทุกความกลัวทุกความไม่สบายใจ ล้วนเป็นบทเรียนให้เราเติบโต เช้าวันนั้นเปลี่ยนฉันอย่างเงียบๆ แต่ลึกลงไปในใจ ฉันรู้ว่าความทรงจำและบทเรียนเหล่านี้จะอยู่กับฉันตลอดไป และไม่ว่าชีวิตจะเผชิญอะไร ฉันจะยืนอยู่ได้ด้วยความเข้มแข็ง และความรักจากพ่อเราสองคนเดินกลับบ้าน ท่ามกลางเสียงนกร้อง และแสงแดดอุ่นเช้า วันที่เปลี่ยนทุกอย่าง กลายเป็นเช้าวันแห่งความทรงจำและความสงบเรื่องราวนี้ สอนฉันให้รู้ว่า แม้ในความมืดและความไม่แน่นอนความรัก และความผูกพัน คือสิ่งที่นำทางเราไปสู่แสงสว่าง ถ้าต้องการ ฉันสามารถช่วยปรับเรื่องทั้งหมด ให้อ่านลื่นไหลต่อเนื่องสำหรับวิดีโอนาที พร้อมทำสำหรับแต่ละช่วงอารมณ์ และจังหวะให้เหมาะสม พอดี คุณอยากให้ฉันทำขั้นตอนนั้นไหม